สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้พวกเรา
เมย์ให้อยู่
May I help you
นี่เดี๋ยวบังเมย์ให้อยู่
เรามาทำภารกิจอะไรครับพี่
นะครับเมื่อบาซ่ามาเมืองไทย เราจะตามหารีมาดริดเข้ามาดูบาซ่า
เอ้ยทำไมไม่เอาบาซ่าเข้าไปดูบาซ่าพี่แฟน
บาซ่าดู
แฟนบาซ่าเข้าไปดูบาซ่าทำไมเอาแฟนเรอัลมาดริดไปดูบาซ่าล่ะพี่
บาซ่าดูบาซ่าก็เชยเลยครับ
อ๋อมันน่าสนใจตรงที่ว่า
หาคนเกลียดบาซ่าต้องไปดูบาซ่า
ไปดู มันเนี่ยเดี๋ยว
โดยใช้รีมาดริด
แล้วณที่นี้พี่จะหาเจอไหมครับมีแต่แฟนบาซ่าทั้งนั้นเลย
มาอยู่อยู่การตามหาครับ
อ๋อถ้าเจอไม่เจอยังไงเดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวติดตามกันดูดีกว่า
โอเคอันนี้น่าสนใจนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าพี่
โอเค อ่า may i help you ไม่เคยทำได้อยู่แล้ว
แน่นอน
เดี๋ยวเจอกัน
โอเค น้องชอบทีมอะไรครับ
บาร์เซโลนา
บาร์เซโลนาทำไมถึงชอบบาร์เซโลนาครับ
มีเนย์มาร์อยู่
เลม่าแล้วทำไมไม่ชอบโบโลน่าล่ะครับ
ชอบกินหมูกินไก่
แล้วลมควันดีไหม
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากพี่พี่ครับพี่ครับพี่โทษนะครับ
ไอพี่ครับ แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง
พี่พี่ชอบทีมอะไรฮะ
ชอบทีมอะไรพี่
พี่ชอบทีมอะไรครับ
นอกไทยครับ
เอาเอานอก
เอาเอาที่พี่ชอบเลยพี่ชอบทีมอะไร
อย่า
เชลซีครับ
เชฟโอ้โห
เชลซีเรา เจอแล้วเนี่ยเจอเจอคนจริงแล้วเนี่ย
หาคนเกลียดบาซ่าอยู่หา
พี่ชอบทีมอะไรพี่ชอบทีมอะไร พี่ชอบทีมอะไร
เอาจริงใจพี่
ผมชอบแมนยูครับ
เอ้ย
เอา หาคนเกลียดบาซ่าอยู่
ต้องอย่างงี้พี่คิดอะไรตอบอย่างนั้น
จริงอ่ะเออเราคนไทยใช่ไหมจริงใจตอบคิดยังไงตอบอย่างนั้นถูกต้องแล้วขอบคุณมากครับพี่
เออ พี่ ครับ
เจอแล้วเว้ย เจอแล้วเจอแล้วเว้ยเว้ยตัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวตามหาอีกตามหาเพิ่มเดี๋ยวไม่อีกเดี๋ยวไม่อีก
สวัสดีครับ
เราเจอแล้วเออ
เจอแล้ว ครับถามหน่อยทำไมถึงใส่เสื้อตัวนี้
ฮะ
ดังๆ
ใจกล้ามากเลย
ชอบอ่ะ
ถ้าไปดูใช่ไหม
ใช่
เราเกลียด
ไม่เป็นไรแมนยูอุ้ย
ครับครับ
แมนแมนยูไม่ได้เป็นอะไรกับ
บาซ่า
บาร์ซ่า
มาได้ทุกทีมใช่ไหม
ใช่
อ่าเราเรา
มาเชียร์ทีมชาติมาเชียร์ทีมชาติไทย
เน่ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้
สุดยอดสุดยอด
เออ
ขอบคุณครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชอบทีม
บาร์เซโลนาครับ
แน่นอนอยู่แล้วใส่ใส่บาร์เซโลนาจะมาชอบ มาดริดได้ไงใช่ไหม
เกลียดเลยครับเกลียดมาดริด
ใช่
จริง
เกม
เลย
อ่ะฮะ
มันลิกเลย
ใช่ฮะ
โอ้แล้ววันนี้เอาบัตรมาได้ไงเอ่ย
อ่าได้มาที่หน้างานครับ
หน้างานเท่าไหร่ครับ
อ่า ก็
สองร้อย
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทโอเคแล้วแล้ว
ร้อยหนึ่ง
ครับผม
คิดว่าอ่าวันนี้ที่เรามาดูเขาซ้อมเนี่ยมันจะมีผลยังไงกับเราบ้าง
คือ
สิ่งที่เราอยากได้ในวันนี้
อยากรู้ว่าเขาเล่นกันยังไงพวกบอลสเปนมันดีมันเร็วกว่าบอลไทยยังไงมั่งครับ
เทคนิค อ๋อเทคนิคในการซ้อมของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
กดตัว L L บนนะครับเล่นไอ้วิดีโอ L บนน่ะ
select ซ้ายขวาซ้ายขวา
ที่เหลือให้ขวาเออแล้วเร็วขึ้น
ใช่ครับ
มันจะช่วยได้นะ
เยอะเลย
ครับ
เออซ้ายซ้ายขวาขวาบนบนล่างล่าง A B select start
อันนั้นคอนท่าสามสิบตัว
ใช่ครับ อ๋อ
<laughs> โอเคขอบคุณมาก
ทีนี้ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีคร
โทษนะครับสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ชอบทีมอะไรครับ
ไม่ดูบอลน่ะ
มีมีใครในดวงใจเข้าหูบ้างไหม
เอาหัวชอบชอบชอบถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ทีมวันนี้ได้ไหมอ่ะ
เข้าหูเข้าฟันอะไรเงี้ย ได้ได้ได้เอาเลย
ได้ได้
ชอบเชลซี
เอาเลย
เชลอ๋อเชลซีแล้วมีอะไรอีกที่ไม่ใช่ทีมเนี้ยเอามาเยอะๆเลยทีมอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ทีมเนี้ย
เชลซีเอ
แมนยูอ่ะ
เยี่ยม
เออไอ
อะไรอีก
อะไรอีก
เอ็กเอ็ก
อะไรอีก
ลิฟูลิฟู
เร็วๆโอ้ยบอก
เออเอ้ย
เออ
มาบอกมาบอกมาบอกมาเฮ้ยเฮ้ยบอกมาเลยบอกมาเฮ้ยเอาอะไรดีเอาอะไรดีพี่เอาอะไรดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ๋งอ่ะ ไอ้เยี่ยมมึงฉวยมึงนี่มึง
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย
มึงนี่มันฉวยโอกาสจริงๆเลย โอเคโอเคเดี๋ยวน้องให้บอบช้ำไปมากกว่านี้นะฮะขอบคุณมากครับผม
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนียนเนียนเนียน
เจอแล้ว
น่าสนใจมาก
กลุ่มเริ่มเลย
ไปนู่นนู่นไปดูไปดูอ่าสวัสดีครับ
ไปดูกันไปดูไปดู เออมาเดี๋ยว
อันนี้น้องมาจากโรงเรียนอะไรฮะ
เจริญวิทยาคมครับ
ทีมในดวงใจแน่นอนต้องเป็น โอเคขอบาร์เซโลนาดังๆทีนึง
ไปไปเลย เยี่ยมยอดมึงโดดเรียนมาปะเนี่ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไปหาต่อหาต่อ
มาหาต่อหาต่อ
ไปเลย ไม่โดน
เอาว่า
เพื่อนก็ล่วงลงไปสิเพื่อนลอยตัวแบบนิ่มๆลอยตัวนิ่มๆลงไปนุ่มๆรู้อยู่แล้วว่า
ตาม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  เดี๋ยว เดี๋ยวไปตรงนู้นได้ไหมตรงนี้เสียงดังเดินไปนู้นได้ป่ะ
เออ
พับเพียบเรียบร้อยเลยเชียว
ไป เว้ยเว้ยเว้ยเออเออชอบชอบชอบ
มา
ไอ้เหี้ย เจ๋งว่ะ อ่าสองตอนนี้ฮะมีมีตัวป่วนอยู่สองตัวนะฮะ อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
อ่ามามาสวัสดีครับ
เป็นไรไม่เป็นไร สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิดยังไงว่าใส่เสื้อตัวนี้มาเดินตรงนี้ในวันนี้ด้วย เอาเอาขอเสียงหน่อย
เฮ้ยดูอันนี้นี่ทีมอะไรรู้ป่ะนี่ทีมอะไรลีมาดริด
ทีม รีมันติดครับ
อ่าลีมาดริด
แล้วยังยังไงแบบว่าเฮ้ยใจกล้ามากอ่ะ ใช่ไหม โอเคใช่ไหมจริงมีอ่าเข้าเรื่องเลย มีบัตรยัง
มีอะไรครับ
จิ๊บหายแล้วไง
ไอ้ มีมีใครยังไม่มีบัตรบ้างวะ
เออมีป่ะ
มีครับเพื่อน
มีเพื่อนไม่มีบัตรไหม
มีมีครับ เพื่อนผมมีทั้งหมดครับ
มีทุกคนใช่ไหม
ครับ
แต่พี่ชอบใจตรงเสื้อเรามากเลย
เออใจกล้ามากใจกล้ามาก
หาหามานานแล้วหามานานแล้ว
เออ
หามานานแล้วโอเค นี่จะไปไหนกันจะไปไหนกัน
ก็ไปดูข้างในครับ
เหรอแล้วแล้วทำประกันชีวิตหรือยังวันนี้
<laughs> ยังครับ
มันมันใจมันใจออกออกมาได้นะใส่เสื้อลิมลิกมาเนี่ย
ยัง โอเคโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ยอด
เล่มึงเอาเล่เอามึงเอาเล่มึงเอาเล่สองคนเดินมาสองคนสองคน
ฮะ เอาอ่าโอเคโอเคโอเคอ่าไปไป
นี่มึงดักคนอื่นเขาเลยนะไอ้เหี้ย
อ่าจริงจริง
ครับ
อ่า โทษนะครับเอ่อ
ขอสลับเวลาเสี้ยวนาที
ครับอ่าชอบทีมอะไรฮะ ชอบทีมอะไรในใจเอาในใจไม่เอาตามเสื้อเอาทีมอะไร
ในใจชอบแมนยู
อือหือ
เฮ้ยไม่ได้ผมไม่ได้ประสงค์นี่นะเดินหนีทำไมเนี่ย
อือหือแล้วทำไมถึงใส่เสื้อตัวนี้เอ่ยทำงานใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ มาดู
แล้ว
มาดูมาดู
มาดูแล้ว
เราตามกระแส
ซ้อมอยู่
ใครบังคับให้ใส่เสื้อตัวนี้
ไม่มีใครบังคับค่ะ
จริงป่ะแต่แต่ด้วยใจรักใช่ไหมแต่ในใจลึกๆชอบ
จริง ค่ะ ค่ะ
แมนยู
ชอบทีม
ชอบแมนยู
อ่า
โอ้โห สุดยอดเลยขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นไงพี่เต๋า
โคตรเหนื่อยเลยครับ
ยอดเลยนะ
ร้อนมาก ดูตัวดำแล้วเนี่ย
อืมตัวดำ
ไม่เคยดำอย่างนี้มาก่อนเลยเนี่ย
จริง <laughs> คนเยอะมากนะทั้งผู้หญิงเด็กโอ้โห
<laughs> จริง ใช่
นี่แฟนบาซ่านี่สาวๆเยอะเหมือนกันนะ
เงียบอ่ะ
จริงนะ
หุ่นดีทั้งนั้น ไม่รู้ว่า เอาอะไรมาจ้างพวกนี้เข้ามาดูกันนะพวกผู้หญิงสวยๆเนี่ย
กิจกรรมเขาใหญ่มากเลยนะตรงนี้เออ
ใช่ใช่น่าสนใจ
เออแล้วพี่เต๋าได้ข้อคิดยังไงบ้าง
เขาคิดไอ
จากที่เราเดินไปเมื่อเช้านี้
จากทีมบาร์ซ่าที่มาแข่งกับทีมไทยครับแต่วันนี้วันนี้วันนี้เป็นวันวันซ้อมใช่วันแข่ง เนี่ยไอ คนที่เข้ามาดูเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่มีแต่แฟนบาร์ซ่าอย่างเดียวนะ
อือฮึ
ยังมีแฟนของทีมอื่นด้วย
อือฮึ
มีทั้งแมนยู อ่าลิเวอร์พูลเชลซี
อืม
อ่าไทยอาร์เซนอล เยอะแยะมากมายที่เราได้ไปเจอมา
และที่สำคัญเรอัลมาดริด
ไฮลิมติกมาด้วย เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย
ใส่เสื้อเข้ามาเต็มเต็มเลย
ดูเหมือนจะไม่ใช่คนไทยด้วยนะ
สภาพตรงนี้โดนกระทืบยังเนี่ย
<laughs> เออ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 แล้วสรุปว่าส่วนใหญ่คนที่ไม่ได้ชอบบาซ่าและที่เขามาดูเนี่ยคือเขามาดูเพื่อศึกษาวิธีการเล่นใช่ไหม
ใช่ดูเทคนิค
อืม
ว่าดูสไตล์การเล่น ว่าไอ้ทีมทางสเปนเนี่ยเขาเล่นกันยังไงมั่ง
เออเออเออ
เพื่อเพื่อเป็นความรู้ในในการ ปรับเทคนิคของตัวเองบางคนก็เตะบอลด้วยไง
อืมอืม
แล้วก็มาดูดูเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเจ๋งเจ๋งนะ
เออ
แล้วเราเจอเป้าหมายอย่างวะพี่
เป้าหมายนะ เจอยังไม่ชัดเจน
เหรอ
อ่า
งั้นเราต้องตามหาต่อไปใช่ไหม
ใช่ตามหาต่อ
โอเคงั้นเราไปกันเลยไหม
ครับคุณ
โอเคงั้นเราพักกันก่อนได้ปะ
ไม่ไหวเหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปตามหากันต่อ
เออเดี๋ยวไป ไปเดี๋ยวไปได้เข้าไปต่อนี่ขอตั้งก่อนนะ
โอเค
ไม่ไหวแล้วว่าเหนื่อย
ไม่ไหวแล้ว
ร้อน ดูกัน ไอ้เสื้อนักกีฬาเนี่ย
โอ้ ใส่นี่ทีมอะไรฮะใส่เสื้อทีมอะไรครับเนี่ย
ฮอลแลนด์ครับ
โปแลนด์อ๋อ้
ฮอลแลนด์โอ แล้ว
ปกตินี่
ชอบทีมอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย
ชอบทีมอ่ะลิเวอร์พูล
ชอบลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลอ๋อ
บาร์ซ่านี่ชอบไหมครับ
เกลียดอ่ะ
เกลียดเออเข้าไส้เลยใช่ไหม
เกลียดที่สุดเลยใช่ไหม
ก็เกลียดอ่ะ
อืมทำไมถึงเกลียดมัน
ดูหน้าก็รู้ว่าเกลียดมากเออ
เทพเกิน
เทพเกินเทพเกินใช่ไหม
เออ
เออแล้วถ้าพี่พา
เมสซงเมสซี่อ่ะ
ถ้าพี่พาเราเข้าไปดู เราจะไปไหม
หมูเปล่า
อ่ะถ้าจริงอ่ะ
ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหม
ได้ดูได้ดูได้
เออ
จริงดิ
เดี๋ยววัดกันเดี๋ยวเราไปวัดกันอ่าไปวัดไปวัดเทพลีลากัน
ไปวัด เออไปวัด วัดนู่นไป
โอเคโอเคโอเคไปได้แล้วไป
จริงป่ะเนี่ย
อ่ะไปได้แล้ว
ฝันที่ตามหา ต้องแลกด้วยน้ำตา
เป็นไง เป็นไง
เห็นเห็นเห็นยังเห็นสนามยังเห็นสนามยัง
เป็นไง เป็นไงว่าพี่พูดจริง
เข้ามาได้ใช่ไหมเข้ามาได้ใช่ไหม
โอเค
แล้วแล้วไงต่อ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเก่งสมชื่อไหมเดี๋ยวลองดู
เออมันต้องติดตามกันต่อไป
เออว่าจะสู้อะไรนะแมนยงลิเวอร์พูลได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
นี่เปเป้มาเลยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวลองดู
ผมว่าไทยสู้ผมไม่ได้หรอกปีผมก่อน
ปิยพงษ์ผิวอ่อน
ไอดอลผมเลยนะ
อ่า
ไอดอลเลยใช่ไหมตะวันสีปานนะโอเค
สุดยอดแล้ว อ่าสุดยอดแล้วน่ะ
โอเค
ยุคใหม่ๆหน่อยดิ
ไม่รู้จักแล้ว
นาทีทองสุกแก้ว
อ๋อ บัวขาวปอประมุกแล้วกันเฮียกู
เฮ้ยมึงมาไทยไฟ
โอเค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 แล้วเจอเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวดูฟอร์มกันแล้วกันอ่าเดี๋ยวเรามาวัดวัดกันว่าเขาเจ๋งไหมโอเค
จริงๆอย่างที่โม้เปล่า
อ่า
อ่า ลองดูสมชื่อหรือเปล่า
จุดหมายที่ฉันเฝ้ารอฉันยังเฝ้ารอ จมกับความเสียใจ แล้วมันช่วยอะไร ทนกับความเสียใจ แล้วก้าวเดินต่อไป ทางยังอีกแสนไกล ฉันจะไม่ท้อใจ ดาวที่ปลายฟ้าไกล จะต้องไปให้ถึงสักวันชีวิตมันต้องเดินต่อมันต้องเดินต่อ ความฝันที่ฉันเฝ้ารอฉันยังเฝ้ารอ ชีวิตมันต้องเดินต่อมันต้องเดินต่อ จุดหมายที่ฉันเฝ้ารอฉันยังเฝ้ารอ
โอเค
ครับผมทีนี้อ่าเดี๋ยวจะอ่าสอบถามความรู้สึกของโชคนะ
ครับ
หลังจากเข้าไปดูนี่มาแล้วบาร์เซโลนาเป็นไงมั่ง
ครับ ก็ก็ดีนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีมาก
อบอุ่น
ทีมระดับโลกมาเป็นกันเองดีเป็นกันเองดีเนย์ม่าร์เมสซี่
เออ น่า
อิเนสต้า
เออรู้จักหลายคนแล้วเนี่ย
ก็รู้จักแหละถึงไม่ชอบมันก็เหอะ
<laughs> ยังยังคงเดิมแล้วยังคงเดิม
<laughs> อ่ายังคนเดิมรักเดียวใจเดียว
เออ
เออ
แล้วได้ได้อะไรบ้างจากที่เข้าไปดูได้อะไรบ้าง
ก็ได้เห็นนะครับนักเตะระดับโลกเขาซ้อมกันยังไง
อืม
วิธีการซ้อมกันเจ็บวิธีการ
อืม
warm up ไม่ให้เจ็บอะไรแบบเนี้ยมี
อ่า อ่า
step มี อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะฐานเนาะฐานซ้อมอืมได้
อ่าอ่า
อืม
เห็นทักษะ
ทักษะการซ้อมของเขา
เล่นลิงคิงบอล
อืม
ใช่
อืม ก็แปลกเนาะระดับโลกมันยังเล่นลิงชิงบอลกันอีกนะ
รู้ อ่า
เออบ้านบ้านเราก็เล่นนะระดับโลกยังเล่นนะลิงชิงบอลอ่ะนะ
ครับ
เหมือนเป็นพื้นฐาน
เออ
basic นะ
อืม
บ้านเราเล่นเหมือนกันแต่เล่นไปไม่เห็นเหมือนเขาวะ
คง
เออ
<laughs>
แล้ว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 โชคโชคคิดว่าโชคคิดว่าจะเอาทักษะตรงนี้ไปปรับใช้กับกับชีวิตประจำวันได้บ้างไหมในการเล่นฟุตบอลของโชคเนี่ย
ครับ ก็ ก็คงได้แหละครับตอนเล่นก็คงต้องมีการยืดกล้ามเนื้อคงต้องมีการวอร์มเพื่อไม่ให้เจ็บ
อ่า
อือฮึ
นะก็ก็คงเป็นสิ่งสำคัญแหละผมว่า
ถือว่าวันนี้มีประโยชน์นะ
ก็มีประโยชน์ครับมีประโยชน์
วันนี้เข้าไปได้ได้ประโยชน์เลย
นอกจาก ความสุขแล้วก็ มีประโยชน์ด้วย
เออได้ไปเจอคนไอ้ที่สิ่งที่เขาอยากดูกันได้รู้ว่าเขาดูอะไรกันนะเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ไอเราก็ไม่รู้นะ
เหมือนเหมือนไม่ดูงี้เออดูกีฬาแต่เหมือนการการวางพื้นฐานของชีวิตได้ด้วยนะ
ก็ครั้งหนึ่งในชีวิต
อืมใช่ใช่
ได้เอามาปรับฐาน
กูว่าพี่เต๋ามึงไปดูหญิงมากกว่านะกูรู้เนี่ย
โอ้ยเพลินนะเพลินนะเพลินนะ
แน่นอนแน่นอนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลาน้องโชคกันเลยดีกว่าวันนี้แล้วเดี๋ยวเทปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราติดตามกัน
โอเคครับ คอยดูกันนะครับ
May I help you
เฮ้ย may I help you
อ่ะไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ เอ่อ จริงๆแล้วนัดนี้แม่งเป็นนัด ซ้อมนะ แต่ดูแล้วการบริหารจัดการแม่งห่วยแตก เหี้ยมากๆไม่มีเหตุผล เออไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่ที่ควรจะทำไม่ทำไอ้ที่ควรไม่ทำไอ้ที่ไม่น่าทำเสือกทำ อย่างขวดน้ำนี่ ขวดน้ำต้องใช้เบเวอเรจ ก็ไม่เป็นไร กูเบเวอเรจอยู่แล้ว แต่กูยังไม่ได้เปิดเลยขวดน้ำแม่งให้กูเปิดฝาแล้วเอาฝาทิ้งไป และเอาขวดน้ำเข้ามาแบบไม่มีฝา เพื่ออะไรเพื่ออะไร อีเหี้ย ต้องตีนมากๆแล้วก็มาเจอคนเหี้ยๆด้วย บอกว่ามีคนนั่งแล้ว ก็มาด่ากูว่าทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกก็กูบอกอยู่นี่ไง แล้วก็มางอนใส่กู
ใส่
มันเป็นใครมันมางอนกูได้ยังไง เหี้ย จบ